ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ตั้งแต่ศีรษะ ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลายให้หมด ลำตัวขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้า ให้ผ่อนคลาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีๆนะจ๊ะ ให้มีความรู้สึกว่าสบายเลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนี่ย ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณแถวกลางท้องนะจ๊ะ แล้วก็นึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ ที่เรานึกกันทุกวันแล้วก็ทั้งวันน่ะ น้อมไว้ในกลางกายของเรา หรือจะน้อมตัวของเราอยู่ในกลางองค์ท่าน ดังที่เรานึกทุกวันนะจ๊ะ อย่างสบายสบาย ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่น นึกถึงหลวงปู่ไปเรื่อยๆ พร้อมกับประคองใจโดยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาไปจนกว่า ใจของเราจะรู้สึกว่าไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่อย่างเดียว ที่กลางกาย หรือเรานึกกายของเราตัวของเราอยู่ในกลางองค์ท่าน นึกให้ท่าน ใส เป็นแก้วบ้าง ใส เป็นเพชรบ้าง อย่างสบายสบายนะจ๊ะ วาระนี้เป็นวาระที่สำคัญเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ สำหรับ ชีวิตของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ในวันหนึ่งทีเดียว ที่เราจะได้มาหล่อรูปเหมือนพระเดชคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายด้วยทองคำ หนัก1 ตันนี้เนี่ย ใน วาระ ตรงกับวันคล้ายวันเกิดที่รูปกายเนื้อของท่าน ซึ่งเป็นวันศุกร์ที่10 ตุลาคม เมื่อ124 ปีที่ผ่านมา มาพ้องตรงกันเป็นวันเดียว อย่างอัศจรรย์ทีเดียว นานๆก็จะมีการมาเกิดขึ้นอย่างนี้สักทีหนึ่ง พระเดชคุณหลวงปู่ เป็นบุคคลที่ มีคุณธรรมและคุณวิเศษอันสูงส่ง มีมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่ ที่แตกต่างจาก มวลมนุษยชาติที่ผ่านมาในอดีต และก็ในปัจจุบันนี้ รวมถึงที่จะมีต่อไปในอนาคต เป็นมโนปณิธานที่จะ ปราบมารประหารกิเลส ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ จนกระทั่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม นี่เป็นมโนปณิธานที่ ยิ่งใหญ่ ซึ่งผ่านมาในอดีตนั้นน่ะ ท่านผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ผู้เห็นแจ้งแทงตลอดในธรรม บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายเนี่ย ก็ไม่เคยตั้งความปรารถนาอย่างนี้มาก่อน จนกระทั่ง มีคำกล่าวของพระเดชพระหลวงปู่ในบทเทศบทหนึ่ง ที่ท่านได้กล่าวว่า ตลอดแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาล และก็นิพพานถอดกาย ไม่มีผู้ใดเลยที่รู้เรื่องการปราบมาร ก็แปลว่าไม่มีการปราบมารมาก่อนเลย นอกจาก ท่านและก็หมู่คณะ ของเรานี่แหละ ซึ่งได้ติดตามตามติดท่านมาตลอด ในช่วงระยะเวลาเป็นยาวนาน บางท่านก็ต่อเนื่อง บางท่าน ก็พลัดกันไปในบางชาติ เพราะความประมาทในการดำเนินชีวิต ที่ผ่านมาเนี่ย เพราะฉะนั้นคำกล่าวของท่านเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย เป็นคำกล่าวที่ออกมาจากใจหยุดนิ่ง ใจที่บริสุทธิ์ ปราศจากอุปกิเลสทั้งหลายแล้ว ไม่ได้ปรารถนาที่จะให้ใครยกย่องสรรเสริญหรือชื่นชม หรือว่าจะอวดอุตริมนุษยธรรมทั้งหลาย แต่ว่าเป็นการเปิดเผย ในสิ่งที่ท่านได้กระทำมา ซึ่งถือว่า เป็นบุญญาลาภของเราที่ได้ยินได้ฟังในสิ่งนี้ เพราะถ้อยคำประโยคนี้เนี่ย ทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ ไปสู่เส้นทางที่สูงส่ง เดินตามรอยมโนปณิธานของท่านเพื่อจะไปถึงที่สุดแห่งธรรม เพราะท่านได้เคยกล่าวเอาไว้ว่า ตราบใดเนี่ย เรายังไปไม่ถึงที่สุดแห่งธรรม คือยังปราบมาร ไม่สิ้นเชื้อ ยังมีเศษเหลืออยู่อย่างนี้แล้วเราก็ สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายก็ยังตกเป็นเฉลย คือความเป็นบาปเป็นทาสของพญามาร ตลอดไป ไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม นี่ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวของเราทีเดียว มันเป็นอันตรายสำหรับชีวิตทีเดียวล่ะ ในสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นนี่ วันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่เราจะต้อง รวมใจมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7โดยทิ้งทุกอย่าง วางทุกสิ่งและก็นิ่งอย่างเดียว มีพระเดชคุณหลวงปู่นะเป็นอารมณ์ ให้เป็นทางมาแห่งบุญใหญ่ ที่มันเกิดขึ้นได้ยากแก่เราทั้งหลาย เราก็จะได้เกิด ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย จะได้มีอุปกรณ์ในการสร้างบารมี ให้มันสมบูรณ์ เช่นมีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกายเป็นต้น ติดตามตัวเราไป ทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จะทำให้การสร้างบารมีของเราเนี่ย สะดวกสบายยิ่งกว่าชาตินี้ มากมายนัก ละจากโลกนี้ไปแล้วก็จะได้ ไปอยู่ดุสิตบุรีพรหมพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ หรือสวรรค์ชั้นดุสิต สวรรค์ชั้นที่สี่ ซึ่ง เฉพาะผู้มีบารมีเท่านั้น บรมโพธิสัตว์ทั้งนั้น จึงจะไปอยู่ตรงนั้นได้ นี่ก็เป็นเรื่องที่ เราก็จะต้องรับทราบ แล้วก็ ตั้งใจ ที่ทำจิตให้เลื่อมใสในพระเดชคุณหลวงปู่ ให้นึกน้อมเอามหาสุวรรณนิธิ ที่เราได้รับไปแล้วนะ มาน้อมไว้ที่กลางกาย ก่อนที่เราจะได้ประกอบ พิธียันมหาสุวรรณนิธิ จะต้องนึกน้อมมหาสุวรรณนิธิ ซึ่งเป็นโลหะกลมๆสีทอง ไว้ในกลางกายของเรา กลางหลวงปู่ของเรา แล้วก็ทำใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไปเนี่ย มหาสุวรรณนิธินี้เนี่ย ก็จะได้ไปเชื่อมสายบุญ กับพระเดชคุณหลวงปู่ บุญนี้ก็จะได้เกิดขึ้นกับเรานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะประกอบพิธี ยันมหาสุวรรณนิธิ ก็ให้ประคองใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆ สบายๆและก็ภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไปเลยนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ